นะฮะถึงเวลาที่คือจะด่ารัฐบาลผมไม่ได้ว่าอะไรนะมึงจะด่ามันก็ด่าไปนะครับผมนะฮะแต่ถ้ามึงมาใช้ตรรกะเพราะว่าเฮ้ยคนไทยแม่งยังช่วยเหลือกันอยู่กลายเป็นว่าถ้าคนไทยยังช่วยเหลือกันอยู่กลายเป็นว่ารัฐนั้นล้มเหลวประเทศล้มเหลวไอ้ควายนะฮะมันก็ช่วยเหลือกันทุกประเทศนั่นแหละช่วยเหลือกันการเกื้อกูลกันเนี่ยยังไงรัฐบาลเนี่ยต่อให้บริหารดีแค่ไหนก็แล้วแต่ตั้งรับแค่ไหนก็แล้วแต่แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดคือภัยพิบัติที่มันไม่สามารถประเมินได้ นะฮะมึงบอกว่าโอ้โหเขารู้มาก่อนมวลน้ำเท่านี้กี่เท่านี้กูเท่านี้โหมึงพูดได้ตอนที่มันเกิดเหตุแล้วมึงพูดได้แข็งนะฮะ แล้วเดี๋ยวรอภาคใต้น้ำลดลงกว่านี้นะครับเราจะเตรียมช่างภาพนะฮะเราจะเตรียมช่างภาพช่างกล้องต่างๆเนี่ยนะครับนะฮะรวมถึงทีมงานที่เข้าไปถ่ายทำคอนเทนต์เนี่ยนะฮะเราก็จะเข้าไปในพื้นที่ตรงนั้นนะฮะแล้วก็จะไปหาบ้านสักหลังหนึ่งที่ตกสำรวจนะฮะเข้าไปช่วยนะครับเพื่อทำคอนเทนต์นะฮะว่าเรามาช่วยท่านแล้ว นะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมนะฮะนะครับเพราะว่าคือเราต้องใช้สไตล์นักการเมืองกันบ้างนะฮะ นะครับอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ นะครับก็จะเป็นอย่างนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นคือเราทำอะไรเนี่ยเราก็เลยคนก็เลยคิดว่าเราอาจจะไม่ได้ทำอะไรหรือเปล่ามานั่งดงนั่งด่าคือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับไอ้ที่นั่งด่าเนี่ยนะครับคือด่านักการเมืองคือด่าคนที่รู้สึกว่ามึงต้องมาแซะนะฮะไร้สาระหาอะไรในช่วงที่มันน้ำท่วมอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะฮะได้ข่าวมาว่านะครับพ่อว่าวเองนะฮะเขาก็จะกำลังลงมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมนะเห็นเขาบอกว่าเดี๋ยวผมกลับถึงประเทศไทยผมไปช่วยนะ นะฮะมึงมาช่วยอะไรครับ นะฮะมึงไม่ต้องมาแล้วครับผมนะฮะนะครับมึงไปโม้อยู่ต่างประเทศอ่ะนะครับผมนะฮะไปโม้อยู่ต่างประเทศอ่ะดีแล้วนะสภาพนะฮะสภาพคืออะไรคือพรรคตัวเองนะฮะรับปากหาอะไรไว้ยังทำอะไรไม่ได้ นะครับแล้วก็พอทำคลิปล่าสุดไปเนี่ยนะครับผมนะฮะไอ้ที่ประเด็นนักร้องนะฮะนะครับก็โอ้โหนะฮะมาด่าว่านะก็เนี่ยเขาบอกว่าเขาสื่อสารว่ารัฐทำงานล่าช้ามึงก็ไปด่ารัฐดิกูด่านักร้อง นะครับขอบคุณมากครับพี่โมโม่นะครับมึงจะด่ารัฐอะไรมึงเต็มที่เลยแล้วแต่มึงเลยนะครับแต่ถ้ามึงมาใช้ตรรกะว่าเฮ้ยคนมันยังช่วยเหลือกันอยู่คนไทยมันยังช่วยเหลือกันอยู่นะฮะต้องมีผู้บริหารไว้ทำไมผู้บริหารมีทำไมมันมีทำหลายเรื่องนะครับประเทศชาติมันมีการแก้ปัญหาหลายเรื่องหลายราวหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้น นะฮะมันไม่ใช่แค่เรื่องน้ำท่วมอย่างเดียวมันต้องแบ่งไปทำเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นต่างๆข้อมูลต่างๆที่ได้รับมาภัยพิบัติต่างๆมันเยอะแยะมากมายนะฮะมึงอย่าคิดว่ามึงเก่งกว่าธรรมชาติครับ นะพอถึงพรรคมึงจริงๆเนี่ยเอาแค่จังหวัดจังหวัดหนึ่งเนี่ยนะครับภูเก็ตเหมือนที่ผมชอบพูดเนี่ยเอาแค่จังหวัดลำพูนเนี่ยเอาแค่อยุธยาที่มึงเป็นสสมึงเป็นสสอยู่กี่เขตนะฮะมึงเคยดูแลได้ไหมเขตมึงอะ มึงอย่ามาพูดเลยนะครับผมนะฮะเพราะนั้นเนี่ยนะครับก็นั่นแหละนะฮะถึงเวลาที่คือจะด่ารัฐบาลผมไม่ได้ว่าอะไรนะมึงจะด่ามันก็ด่าไปนะครับผมนะฮะแต่ถ้ามึงมาใช้ตรรกะเพราะว่าเฮ้ยคนไทยแม่งยังช่วยเหลือกันอยู่กลายเป็นว่าถ้าคนไทยยังช่วยเหลือกันอยู่กลายเป็นว่ารัฐนั้นล้มเหลวประเทศล้มเหลวไอ้ควายนะฮะมันก็ช่วยเหลือกันทุกประเทศนั่นแหละ มีประเทศไหนที่เขาไม่ช่วยเหลือกันทำไมสังคมมึงชอบเป็นสังคมเห็นแก่ตัวสังคมมึงชอบเป็นสังคมแบบยังไงนะฮะคือการช่วยเหลือกันการเกื้อกูลกันเนี่ยยังไงรัฐบาลเนี่ยต่อให้บริหารดีแค่ไหนก็แล้วแต่ตั้งรับแค่ไหนก็แล้วแต่แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดคือภัยพิบัติที่มันไม่สามารถประเมินได้ นะฮะมึงบอกว่าโอ้ยเขารู้มาก่อนมวลน้ำเท่านี้กี่เท่านี้กูเท่านี้โหมึงพูดได้ตอนที่มันเกิดเหตุแล้วมึงพูดได้ มึงยังไม่รู้เลยซ้ำนะครับว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นที่หาดใหญ่เขาเรียกว่าอะไร นะฮะมันไม่ใช่ลานีญามันไม่ใช่ มันคือสิ่งที่มันเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะฮะแล้วกรมอุตุก็ประเมินถึงขั้นที่สากลยังพูดเลยว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่มันประเมินยากมากเหมือนกับที่เกิดที่บังคลาเทศ เก่งนะฮะเก่งโอ้โหเก่งกว่าธรรมชาติสุดยอดไอ้ส้นตึกนะฮะนะครับไอ้ตอนจังหวัดที่มึงดูแลเนี่ยยังดูแลกันไม่ได้ นะฮะเป็นไงล่ะนะครับหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นนะฮะเขาก็พยายามทำเต็มที่แต่โอเคแน่นอนครับนะฮะถ้าคุณจะตำหนิในเรื่องบางเรื่องบางราวนู่นนี่นั่นต่างๆมันหน้างานมันมีผิดพลาดครับแน่นอนครับส่วนคุณจะตำหนิก็เรื่องของคุณนะฮะผมไม่ได้มานั่งแบกนะฮะอนุทินอะไรนะครับก็แค่นั้นเองนะฮะ นะครับเพราะนั้น นะครับมึงก็ไปดูในบริบทดูหน้างานดูอะไรหลายสิ่งหลายอย่างแล้วดูว่านะฮะตัวมึงเองเนี่ยนะครับทำอะไรได้บ้าง นะฮะ เพราะนั้นถ้ามึงจะตำหนิถ้ามึงจะดงมึงจะด่ามันก็มีส่วนผิดประชาชนก็มีส่วนผิดเทศบาลก็มีส่วนผิดหน่วยราชการก็มีส่วนผิดมันก็ผิดทั้งนั้นน่ะ นะครับผมนะฮะนะฮะบางพรรคที่ไม่ได้ทำงานก็ปากดีชิบหายไอตอนตัวเองดูภาคเหนือแม่งก็ท่วมแล้วท่วม2รอบด้วย นะฮะสุดท้ายแล้วเป็นไงครับนะฮะสุดท้ายแล้วก็คือนั่นแหละครับนะฮะอะไรที่พรรคส้มมันเคยพูดเอาไว้นะฮะว่าซื้อมาทำไมนู่นนี่นั่นทำไมสุดท้ายแล้วมันก็ได้ใช้นะฮะอย่างเช่นตัวอย่างของนะครับเรือจักรีนะฮะเรือหลวงจักรีนฤเบศรนะครับที่เข้าไปถึงสงขลานะครับ พร้อมกับพ่วงเฮลิคอปเตอร์อะไรต่างๆเข้าไปนะฮะหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นก็นั่นแหละครับนะฮะมันซื้อไว้เตรียมไว้นะฮะไม่ได้ซื้อคือตอนที่มันไม่ได้ใช้ก็ดีแล้วเพราะมันยังไม่ได้เกิดเหตุไง นะฮะบางอย่างที่มันซื้อเอาไว้แล้วมันยังไม่ได้ใช้ก็ดีแล้วครับเพราะมันยังไม่ได้เกิดเหตุครับแต่ถ้าเกิดเหตุเมื่อไหร่แล้วมึงไม่มีเนี่ยชิบหายครับ เดี๋ยวมึงก็มาบ่นอีกว่าประเทศไทยไม่มีอุปกรณ์นู้นอุปกรณ์นี้นะครับแล้วก็มีด้อมกีบนะฮะที่มันมาบ่นว่าอะไรนะฮะบางทีก็งงนะหน่วยงานที่มีเรือมีอุปกรณ์ช่วยเหลือที่พร้อมเพรียงมีอยู่ในมือทั้งนั้นนะฮะแต่ต้องรอเอกชนขยับตรงขยับตัวดำเนินงานช้ามากมึงรู้ได้ไงว่าเขาดำเนินงานช้ามาก นะฮะมึงรู้ได้ไงครับผมนะฮะว่าเขาดำเนินงานช้ามาก นะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรคือต้องรอรับรายงานจากเทศบาลแจ้งว่าเอาอยู่มีการปกปิดข้อมูลนู่นนี่นั่นต่างๆนะฮะแล้วก็น้ำก็มาแบบฉับพลันนะครับแล้วพอดำเนินการไปต่างๆนานาเนี่ยนะครับหน้างานมันก็ช่วยเหลือลำบากนะฮะอพยพก็ไม่อพยพคนตั้งเยอะแม่งเกือบทั้งอำเภอฮะ นะฮะและอีกอย่างหนึ่งก็คืออะไรเขาก็ดำรงกำลังกันช่วยเหลือเต็มที่นะครับเพียงแต่การที่เขาช่วยเหลือหน้างานเนี่ยเขาไม่ได้มีเวลามาถ่ายคอนเทนต์แบบพวกมึง นะฮะไม่ได้มีการมาโปรโมทนะครับมาโพสต์นะฮะ นะครับแล้วน้ำมันก็มาแรงนะฮะทางเข้าเรือก็เข้าไม่ได้จุดเอาเรือมาลงก็ติดรถที่มันจอดอยู่นะครับทางอากาศฟ้าก็ปิดลมแรงฝนตกหนักฮอก็ขึ้นไม่ได้หลายสิ่งหลายอย่างนะครับนะฮะทีนี้มาพูดนะฮะไอ้รัฐบาลก่อนหน้านี้กูเห็นอมสาก นะครับผัดข้าวก็ไม่สมควรผัดครับผมนะฮะแต่ถ้าผัดก็ต้องเปิดแก๊สนิดนึงครับ ไม่ต้องพิมพ์ซ้ำครับคุณไอซ์นะฮะรัชนกนะฮะผมเห็นครับผมนะฮะคุณไม่ได้มาแบกคนผัดข้าวครับผัดข้าวก็ไม่สมควรผัดครับนะฮะนะครับแต่ถ้าผัดก็ต้องเปิดแก๊สนิดนึงครับนะฮะไม่ใช่ผัดแล้วไม่เปิดแก๊สครับ ไอตอนผัดแล้วไม่เปิดแก๊สกูไม่เห็นคำรามกันเลยครับ นะฮะ นะครับไม่ได้เห็นด้วยครับกูบอกแล้วว่าช่องกูไม่ได้แบกนักการเมืองอยู่แล้ว นะฮะแต่กูก็ให้ความเป็นธรรม นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นนั่นแหละครับมึงไม่ต้องไปด่าใครพรรคการเมืองอื่นก็ไม่ต้องไปด่าใครนะครับพอเกิดเหตุการณ์มามึงด่ากันละงมแซะกันละงมโอ้ต้องโชว์วิสัยทัศน์คนนู้นคนนี้เก่งนู่นนี่นั่นต่างๆเก่งเก่งกันชิบหายอ่ะเก่งแม่งทุกคนอ่ะนะฮะแต่ผลงานคืออะไรขนาดไม่ได้น้ำท่วมเท่าหาดใหญ่นะเอาแค่ภูเก็ตอย่างเดียวมึงยังไม่รอดเลย โอ้ยลุงตู่ไม่ต้องแบกหรอกครับลุงตู่ไม่ต้องแบกหรอกครับนะฮะและอีกอย่างลุงตู่ไม่ใช่นักการเมืองครับนะฮะกูตัดสินนักการเมืองคืออะไรคือคนที่มันด้อยค่าคนอื่นเขาสุภจีก็ไม่ใช่นักการเมืองครับเพราะไม่ได้มานั่งด่าพรรคนู้นพรรคนี้พรรคนั้นครับนะฮะนักการเมืองคือใครคือนั่งด้อยค่ากันด่ากันใส่ร้ายกันใส่สีกันนะฮะพูดมากทำงานน้อยอย่างเงี้ยเป็นต้น มึงเคยเห็นลุงตู่ไปด่าธนาธรไหมเคยเห็นลุงตู่ไปด่าพิธาไหมเคยเห็นลุงตู่ไปด้อยค่าพรรคแดงไหมนะฮะเคยเห็นลุงตู่ไปด่าพรรคส้มเหรอนะครับถ้ามีลุงตู่ไปด่าพรรคส้มเนี่ยนะครับช่วยเอาคลิปมาบอกหน่อยนะฮะแต่กูเห็นแน่นอนครับพรรคส้มด่าพรรคแดงพรรคแดงด่าลุงตู่พรรคส้มด่าลุงตู่กูเห็นแน่นอนครับ นะฮะแล้วขอโทษนะครับตอนช่วงโควิดเนี่ยนะครับก็พรรคส้มไม่ใช่หรอครับที่เรียกร้องวัคซีนส้นตีนอะไรมาก็ไม่รู้อะ เห่ามาตลอดครับพรรคตัวเองแม่งยังขอรับบริจาคนะฮะขนาดพรรคมึงยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะฮะแล้วมึงยังให้คนอื่นบริจาคมึงอย่ามีหน้ามาพูดว่าประชาชนช่วยเหลือกันนะฮะประชาชนช่วยเหลือองค์กรไหนแสดงว่าองค์กรนั้นล้มเหลวถ้าประชาชนบริจาคให้พรรคมึงพรรคมึงล้มเหลวไหมล่ะ นะพรรคมึงล้มเหลวหรือเปล่าเหม็นกะทิก็ไปครับแค่นั้นเองนะครับไม่ได้ง้อเลยครับจะฟังก็ฟังไม่ฟังก็เรื่องของมึง ไม่มีปัญหาครับผมนะฮะถ้าเข้ามารู้สึกฟังได้ก็ฟังฟังไม่ได้ก็เรื่องของมึงแค่นั้นเองนะครับไม่ได้มาแบกใครครับผมนะฮะก็แค่นั้นเองนะฮะเพราะนั้นถึงบอกไงครับนะฮะมึงจะด่าใครก็เรื่องของมึงครับกูบอกแล้ว นะฮะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรอะนะฮะคือมึงทำอะไรได้เท่าไหนมึงก็ต้องทำไปก่อนหน้างานนะครับเกิดภัยพิบัติประเทศต่างๆเกิดภัยพิบัติประชาชนอยู่หน้างานก็ต้องช่วยกันไปก่อนใครช่วยได้ใครเข้าถึงก็ต้องเข้าถึงไปก่อนนะรัฐบาลไม่ใช่เทพเจ้านะครับ เพราะอะไรฮะคือเกิดเหตุขึ้นมามึงคิดว่าจะช่วย 100% ได้ทุกคนเหรอนะฮะมันไม่มีทางเป็นไปได้เพราะนั้นมันจึงเกิดสิ่งที่ต้องมีองค์กรหน่วยงานต่างๆเข้าไปช่วยส่วนมึงจะไปด่าความผิดพลาดสั่งการนู่นนี่นั่นไม่มีศูนย์บัญชาการอะไรต่างๆวิจารณ์ไปเลยครับเต็มที่ครับ นะฮะเป็นกูรูตอนเกิดเหตุว่าทำไมไม่ทำอย่างงู้นทำไมไม่ทำอย่างนี้ต้องบูรณาการกูเห็นพูดกันฉ่ำเลยบูรณาการนะครับถามพรรคนึงอ่ะพรรคที่มึงเชียร์นะครับเอาแค่จังหวัดเดียวรอดยัง พออนุทินนะฮะพออนุทินไปหน้างานบอกกูรูน้ำท่วมบอกนายกไม่ควรไปหน้างานพออนุทินไม่ไปบอกอนุทินทำอะไรอยู่ทำไมไม่ลงหน้างาน นะฮะ ด่าว่าโอ้โหอนุทินตอนโควิดมึงรู้ไหมครับว่าตอนโควิดเนี่ย นะฮะมันก็พลาดเพราะข้าราชการบางส่วนที่มันไม่ทำตามกฎ นะฮะแต่ประเทศไทยก็คุมโควิดจนได้อันดับ 6 ของโลกนะครับจากการจัดอันดับของ CEO World Magazine ว่าประเทศไทยสามารถนะฮะบริหารโควิดได้ดีเป็นอันดับ 6 ของโลกครับ